นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวิดีโอมุมสูงนะครับผมจากที่พักสงฆ์สร้างแก้ว ให้ดูบรรยากาศให้เห็น บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นบรรยากาศที่เห็นนะครับผม นี่เลยนะครับผมบรรยากาศให้เห็น จากมุมสูงนะครับผม ที่เข้าไปถ่ายเนี่ยก็จะเป็นต้นโพนะครับผม มีต้นโพอยู่หนึ่งต้นนะครับผม เป็นบรรยากาศให้เห็น อันนี้จะถ่ายต้นโพนะครับ นี่นะครับผม บรรยากาศได้เห็นนะครับผม โอ้กล้องมันเพ่นไปได้ไกลอยู่ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมหนองสระนะครับผม ตรงที่มีน้ำนะครับผมที่เรียกเห็นน้ำนะครับ